โอเค สวัสดีครับ อันนี้เราเป็นรถสร้าง Naiyim Garage บอกก่อนเลยว่า อู่นี้ไม่ได้ทำงานเพื่อขาย เป็นงานสร้างเพื่องานอดิเรก วันนี้วันที่ สิบแปด มีนาคม เป็นวันแรกที่ โรคโคโรนาเราโจมตีกทม เนี่ยอยู่กทมครับ อ่ะ ให้ดูกันว่ากัน ตัวนี้เป็น ปั๊มบน สองข้างซื้อมาจากจีน ให้เดาแล้วว่าเท่าไหร่ อันหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทถูกชิบหาย สวยด้วย ตู้เรียกอะไรนะบ้านเรา ปั๊มตู้ปลา ตรงนู้นเสร็จแล้ว อันนั้นของเบรกหน้า อันนี้เบรกหลัง ก็ สายไม่ได้เดิน ซื้อซื้อมาละ ลากยาวไปถึงข้างหลัง เอาตลับเมตรวัดประมาณร้อย เอ่อสี่สิบ นะร้อยสี่สิบเซน อันนี้เรามาดูว่านี้ อันนี้เราทำอะไรมั่ง รถสร้างนะครับ ไม่ใช่อู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์เข้าใจไม่มีรถที่ซ่อม ให้ดูก็กว้าง ไม่มีรถเลยที่เป็นรถยี่ห้อครับ อันนี้เป็นรถบ้าอะไรไม่รู้ <laughs> ผมตั้งชื่อรถ Predator เดี๋ยวค่อยดูกำลังทำสี Predator อ่ะ เข้าเรื่อง อันนี้คือปั๊ม ปั๊มเบรกหลัง ปกติเวลาซื้อปั๊มมาเนี่ย มันจะเป็นปั๊มที่มี ให้ยึดน็อตสองรู ใช่ไหม คือไม่รู้คุณจะไปยึดข้างหน้าก็ได้ หลังก็ได้ มีน็อตสองรู นี่รูที่เจาะไว้ ใช้ไม่ได้ ปั๊มซื้อมาจาก AliExpress นะ ไม่กี่ร้อยบาท โคตรถูก ปั๊มคู่ด้วย เมืองไทยใช้ปั๊มเดี่ยวนะเอาให้ดู ตรงนี้ครับ ปั๊มเดี่ยว นะ หัวแตก ยี่ห้อนี้ จำไว้เลยนะครับ ยี่ห้อนี้จะไปซื้อแม่งโอลิงไม่ดี บีบแล้วรั่ว ตอนไล่ลมไม่รั่ว <laughs> ครับ เริ่มทำตั้งแต่บ่ายสองวันนี้คืองานเดินคือทำเบรกหลัง นะเพราะว่าวันนี้ของมาจากจีนก็เลยเริ่มทำตอนบ่ายสอง เคอรี่ไม่ใช่เคอรี่เอ้ยไปรษณีย์มาส่ง จานไปหามาได้ ใส่น็อตตัวนี้ เอ็ม หก ใส่แค่สามตัวก่อน เพราะว่า น็อตมีแต่ว่ามันไม่ใช่น็อตสแตนเลสผมไม่ค่อยชอบ คืองานผมชอบที่น็อตสแตนเลสเพราะว่าอะไร คือรำคาญเวลามันเป็นสนิมอะขันลำบาก อันนี้สแตนเลสเนี่ยมันสวยมันเท่มันขันง่าย ฉีดน้ำมันออกมาสวยอันนี้อ่ะ สำคัญคือวันนี้ นี่คือนี่คืออะไร นี่คือขายึดคาลิปเปอร์นี่ ขายึดคาลิปเปอร์ตัวนี้เป็นอะไรครับ นี่คืองานที่ทุเรศแต่ว่าใช้ได้ มันไม่สวย อ่ะ ให้มาดูของสวย อันนี้อะไร ของสวย สวยมาก มันใช้ไม่ได้ เพราะ ของเก่าของยี่ห้ออะไรของมอเตอร์ไซค์อะไรไม่รู้เวฟมั้ง เนี่ยตรงนี้เป็นร่องเวลาคุณตั้งโซ่ใช่ไหม มันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมา อันนี้เหมือนกัน อันนี้เราใช้อลูมิเนียมสามมิล ก็ เจาะรูนี้ก่อน แล้วก็เจาะรูหลัง เจาะรูปุ๊บ แล้วก็ mark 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 ทาบด้วยสายตาเล็งจุดเจาะ อันนี้ก็เหมือนกัน นะสารพัดยี่ห้อ คือเบรกหลังเนี่ย ไม่ว่าคุณจะติดเบรกเบรกหลังหรือเบรกหน้า รถสร้าง อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด อันนี้ไปใช้เบรกหน้าก็ได้นะ เดี๋ยวให้ดูเบรกหน้า อันนี้เราใช้เบรกหน้ากันเจาะรูนี้ปุ๊บ เห็นไหมตรงนี้ก็เลื่อน อันนี้ก็จิตคาลิปเปอร์ แต่ว่า อะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้าน คืออันนี้ จานเนี่ย รถสร้างเนี่ย บางครั้งผมก็อยากจะมีซูเปอร์มาร์เก็ตที่มันเดินเข้าไปหยิบจานได้เหมือนที่ญี่ปุ่นนะนะ ถ้าคนเคยดูวิดีโอของพี่จอห์นไรเดอร์ แกก็จะพาไปเดิน ซูเปอร์มาร์เก็ต ที่มีอะไร ยืนจิบยืนลองยืนวัด สวยๆ วิ่งไปซื้อขับรถกลับบ้านไปนั่งทำต่อ เหมือนไทยวัสดุ นะเมื่อไหร่เมืองไทยจะมีไทยวัสดุที่มันขายได้อะไหล่มอเตอร์ไซค์เอามาสร้างรถได้บ้าง ไม่มีอันนี้ไปซื้อมากว่าจะได้มาโหแสนสาหัสไปได้ล้อมาอย่างถูก ล้อนี่ถูกมากเลยนะ ผมซื้อมา คู่หนึ่งใหม่เอี่ยม หน้าหลัง นะรวมส่งสองพันล้อข้างละพัน ไม่รู้ถูกไม่ถูกอะแต่ผมว่าถูกอะ ได้ปั๊มเสร็จปุ๊บ เจาะรู ยึดน็อต งานเดิน เนี่ย สวยไหม นี่คืองานติดปั๊มหลัง รถสร้างครับ อย่าซีเรียส เพราะฉะนั้นรถสร้างจะไม่มีเบรกเท้า เพราะว่าเราเป็นรถไฟฟ้า ข้างนี้ก็เป็นสเตอร์ที่เราทำกันแล้วนะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ยังไม่ได้ดู เหมือนกัน เปลี่ยนใหม่ เอี่ยมอ่อง เหมือนกัน อันนี้ซื้อมาจากจีนทั้งชุดเลย มาทั้งอาร์ม ที่จริงโง่ ผมเองโง่ น่าจะซื้อมาสองอัน แต่ ดีแล้วที่ซื้ออันนู้นมากับอันนี้ เพราะว่าจานเบรกมันไม่เหมือนกันระยะตรงนี้มันจะไม่ได้ ตรงนู้นมันหมดสิทธิ์เลย เพราะจานเบรกมันเป็นจานเบรกแบบสวยมากทะลุกงจักร เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ก็นี่แหละครับเบรกจีน นะสายเบรกซื้อที่เมืองไทยอันนี้สีฟ้า เส้นละร้อยไม่รู้ทนป่ะแต่แต่ก็ถูกมากนะซื้อเคอรี่ ครับ นี่คือรถสร้างเพราะฉะนั้น อยากจะพูดให้นักสร้างนักสร้างมือใหม่ๆ อย่าท้อ มันก็มีงานที่จะต้องทำเยอะ อย่างอันเนี้ย ผมก็ไปซื้อ ตัวนี้มา นี่คือ เป็น บูทสำเร็จรูป ไม่เชิงอ่ะ มันต้องตัดอยู่ดี มันไม่มีอะไรสำเร็จรูปในโลกนี้ ต้องมาตัด นี่ผมก็ใช้ตัด ใช้แบนซอตัด ตัด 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 แล้วก็ใหญ่ไปนิดนึง คือผมเป็นคนไม่ค่อยชอบลองแหวน พอลองแหวนแล้วมันดูเป็นงานที่ไม่โปร เพราะฉะนั้นเวลาใส่ใส่บูทเราก็พยายามที่จะให้มันดูเป็นบูทจริงๆเออเราจะใส่บูทจริงๆ สองข้างมาดูสิ เราใส่บูทจริงๆนะล้อหน้าล้อหลัง จะเป็นบูทจริงๆ ไม่มีการ ที่จะ มานั่งเอาลองแหวนเป็นเป็นตั้งๆ เหมือนเหรียญบาทมาเรียงกัน ไม่มี ครับ ก็ นักสร้างมือใหม่ ดูเอาไว้ครับ ไม่ใช่มีอะไรที่ทุกคนทำไม่ได้ แต่ขอให้ สู้ๆ เครื่องมือมี อันนี้ผมก็มี แบนซอ ให้ดูเป็นแบนซอตัวนี้ ถ้าไม่มีนี่ยุ่งเลย ตัดลำบากนะครับ บอกซะก่อนเลยว่า อันนี้คือ Naiyim Garage Garage นี้ไม่ได้รับงาน รับจ้างหรืออะไรก็ตาม รถคันนี้ทำไว้ เพื่อส่งประกวดงานสร้าง หรือไปนั่งกินเบียร์ โม้กันระหว่างเพื่อนๆนะฮะเพื่อความมัน ขับไปกินกาแฟ นั่งดูกินหมูกระทะคุยกับเพื่อน อุ้ยทำได้ไงวะ อะไรอย่างเงี้ย ขำๆโอเคนะครับ หมดวันนี้ ขอบพระคุณมาก ที่ได้รับชม โอกาสหน้าถ้ามาฟังกันอีก รถคันนี้ชื่อรถ Predator หรือรถ Alien ครับก็เราก็จะทำมาเป็นทรงนี้ ตะแด นี่นี่คือ นี่คือธีมของมันในรถคันนี้ นะฮะ โอเคครับ ไปละ บ๊ายบาย